ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับร่วมรายการกันอีกแล้ววันนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องสามแห่งนี้เวลานี้นำความอร่อยมามอบให้กับท่านอาหารมันจะดีขนาดไหนยังไงมันต้อง
อร่อย
อร่อย จริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะร้านสวยขนาดไหนบรรยากาศยอดเยี่ยมขนาดไหนภูมิประเทศยอดสุดที่จอดรถกว้างขวาง
ครับ
แต่มันต้องอร่อยเพราะถ้าไม่อร่อยสักอย่างเดียวไม่ไปอีกแล้วไปทีเดียวอาหารอร่อยอยู่ในรายการนี้เรื่องราวดีๆอยู่ในรายการนี้ทั้งวิธีปรุงทั้งที่ที่ท่านจะไปรับประทานทั้งข้อมูลต่างๆซึ่งอยู่ทั้งเว็บไซต์อยู่ทั้งใน Facebook
ใช่ครับ ครับ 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 Facebook YouTube นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยนะครับแต่มีอีกหนึ่งความอร่อยที่ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับผู้ชม
ใช่ครับนั่นคือครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ยกทัพนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเลยนะครับที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมและที่สำคัญห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected ครับ
อยู่ที่นั่นนะฮะรวมกันอยู่ที่นั่นเลยเป็นความอร่อยที่ตั้งใจนำมาฝากจริงๆขอเชิญนะครับและขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับเซ็นทรัลหาดใหญ่แล้วก็
ครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับที่กรุณากับรายการของเราไปกันเพียบมีความสุข
ครับ
พ่อค้าแม่ขายก็มีความสุขท่านก็ได้ความสุขกลับไป บางคนมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมาเลยฮะมาจนถึงวันที่สิบเก้าเลยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าปีหนึ่งไปได้ทีเดียวนะครับและนี่ไกลที่สุดทางภาคใต้ที่จะไปได้แล้วนะฮะเราก็ไปกัน
โอ้ขอบคุณมาก ใช่
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ในรายการของเรากลับมาที่ตรงนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเพราะฉะนั้นกรุงเทพและปริมณฑลเราทำรายการในชื่อช่วงว่าอร่อยแถวนี้
ห้ามพลาด
ครับ
ครับ
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้มันเยี่ยมแบบไหนยังไงเดี๋ยวท่านจะได้พบแต่อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้ไปกันที่
ศาลา
ศาลายา
ศาลายา
ร้าน Lemon Tree ครับจากถนนบรมราชชนนีนะครับแยกซ้ายเข้าถนนบางเตยสองไปตามทางอีกประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรครับจะเห็นร้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ นอกจากว่าบรรยากาศสวยๆของที่ร้านที่ทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วนะครับอาหารที่ร้านนี้นะครับก็ยังมีหลากหลายมีให้เลือกมากมายเลยนะครับทั้งยำแซลมอนตำไหลบัวกุ้งสด ต้มซุปเปอร์เล้ง เซอร์ลอยย่างจิ้มแจ่วหมูสะเต๊ะและเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาครับเคล็ดลับนะฮะปลากระพงเนี่ยเขาต้องคัดไซส์แล้วก็สดจี๊ดเลยนะครับทอดแบบน้ำมันท่วมๆเลยคุมไฟให้ร้อนเสมอกันเนื้อปลานี่จะนุ่มหนังนี่จะกรอบเลยใช้น้ำปลาจากสมุทรสาครนะครับรสจะกลมกล่อมและได้กลิ่นหอมของน้ำปลาเนี่ยชัดเจนเลยที่สำคัญนะครับในเมนูนี้ต้องกินกับน้ำจิ้มสามสูตรด้วยกันนะครับที่มีทั้งพริกน้ำปลาสูตรโบราณเลยนะครับน้ำจิ้มยำมะม่วงนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรับรองว่าเด็ดเลยครับผู้ชมถ้าคุณมาแถวศาลายานะครับห้ามพลาด ร้าน Lemon Tree นะครับ เปิด เก้าโมงเช้าจนถึง สามทุ่มครึ่ง วันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
แล้วบอกเลยว่าจัดเต็มขนาดนี้นะครับผมเจ้าของร้านไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านใจดีสวยด้วยใจดีด้วยและนำของมาให้เรานั่งอยู่ในสตูนี่ครับ
นี่น้องไมค์ครับน้องไมค์
นี่ครับน้องไม้นะครับคนที่แต่งตัวเป็นนักร้องลูกทุ่งนี่เองนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่งตัวน่ารัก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 
ครับ เออน่ารักอยู่ดียิ้มตาไม่เห็นเลยนะครับ เวลายิ้มดีน้องไม้จริงใจหน่อยลืมตาหน่อยท่านผู้ชมครับเห็นเด็กๆอย่างนี้ทำงานรับผิดชอบนะและที่ผมชอบมากคือน้ำจิ้มอย่างที่บอกว่าน้ำจิ้มทั้งสามผมถอดก่อนนะครับ
ใช่ฮะ มีตับ ครับผม
น้ำจิ้มเนี่ยมีทั้งสามเลยนะครับผมจะบอกให้สามรสเดี๋ยวผมจะกินน้ำปลาธรรมดาก่อน
ครับ อันนี้คือเมนูที่ชื่อว่า
นี่ครับผมจิ้มน้ำปลานิดๆชึดๆ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะเป็นทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับ
อื
นี่อ่าน้ำจิ้มสามรสนี่ฮะ
ม
เป็นไงฮะคุณไตรภพโอ้โหได้ใหญ่เลย
ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมใครไปแถวศาลายานะครับ
ครับ
ศาลายานะฮะร้านนี้เลยต้องร้านนี้
อืมอืม โอ้โหมันเป็นความสุข ถ้าผมไปนะผมจะสั่งกินคนเดียวเลย
เลยมันกินหมดเหรอ
ไม่หมดอะแต่ผม อยากกิน
อ๋อ แต่หนูจะบอกให้คุณผู้ชมถ้าใครกลายเป็นไปกันหมู่คณะนะแล้วอยากได้ความแซ่บนะนี่ฮะ
อืม อืม
เล้ง เล้งภูเขาไฟเขาแล้ว
มันใหญ่จริงๆมันใหญ่จริง
นะฮะ
และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เรามาแนะนำในช่วงอร่อยแถวนี้ของเรานะครับ
อืม
ครับ
นั่นคือ Lemon Tree นะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่แถวหาดใหญ่นะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงที่อยู่ภาคใต้อย่าลืมนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเราจัดงานวันนี้จนถึงวันที่
ครับ
สิบเก้า มิถุนายนนะครับที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งโอ้โหอร่อยตาลอยขึ้นไปเลยเป็นไงพี่โก้
แซลมอน ยำแซลมอน
เห็นไหมเล่าอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะอีกไม่กี่วันแล้วก็จะหมดงานแล้วนะครับถึง
โอ้โห ฮะ
สิบเก้า มิถุนายนเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปกันให้เต็มเพียบเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไปกันเลยขอเชิญพี่น้องไปกันหมดแต่ถ้าเกิดพี่น้องที่อยู่แถวแถวศาลายานะฮะอันนี้ท่านพลาดไม่ได้ท่านไปกับร้านนี้ผมการันตีฮะ
โอ้โหร้านนี้
Lemon Tree นะครับมันเป็นอะไรที่แบบยอดมากอันนี้มันเห็นเออเหมือนกันเลย
ครับ
ทำไมคุณทีสองสองชิ้นเลยโอ้โหผมเลยไม่กล้ากินเลย
ไม่พอดีมันจิ้มแล้วมันพลาดครับอ่ามันจิ้มปุ๊บมัน
มันติดมาใช่ไหมติดมา
ผม
ได้สองชั้นนี้เลยครับ
ผมไม่กล้ากินเลยนะครับพอคุณจิ้มมาสองชั้นแวบ
มันเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บ
โอ้โหดูหน้าพริ้วซะอันนี้คุณก็ทำเกินไปหรือเปล่าครับ
อร่อยจริง
มันพริ้วจริงเหรอ
หอม
บ้าไปแล้วนะ
ทำไมอันนี้อะไรอะไรสเต๊ะกันเนี่ย
เหรอ
หมูสะเต๊ะค่ะ
หมูสเต๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
โอ้โหน้องไม้นี่เสียงดังฟังชัดร้องเพลงเลยลูกร้องเพลงเลยร้องเพลงเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เป็นเซอร์ลอย
เธอร้อยอ
อันนี้เป็นเซอร์ลอยเราถึงบอกว่ามันอร่อย
๋อถึงว่าได้จิ้มสอง ถึงได้จิ้มสักสองชิ้นเลยอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพจนถึงวันที่
อืม
สิบเก้านี้เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งแล้วก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็เลมอนทรี
ครับ Lemon Tree
Lemon Tree ครับ
พักนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หม้อไฟแห้งกระดูกสันหลังแพะครับ น้ำจิ้มนี่คือเป็นน้ำจิ้มที่แตกต่างมากครับ
กินเปล่าก็รสชาติอีกแบบหนึ่งอ่ะแต่ว่าจิ้มน้ำจิ้มก็ไปอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชม
อืมแล้วจิ้ม
โอ้โหมีความสุขครับ
อร่อยฮะรสชาติดีทุกที่ปากชำนะฮะ
จะปักกิ่งนะไม่ปักชาม
เอาที่บ้านผมปักกิ่งครับ
ครัวคุณต๋อย